ร้านเจ๊น้ำการค้ารับเติมเกมราคาประหยัดปลอดภัยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่มองหาร้านรับเติมเกมนะครับเป็นเกมมือถือเกมออนไลน์นะครับหรือหาบัตรเติมเกมนะผมขอแนะนำร้านเจ๊น้ำการค้านะครับอ่าสำหรับใครที่จะเข้าไปใช้บริการร้านเจ๊น้ำการค้านะครับเป็น Facebook Fanpage นะครับชื่อว่าเจ๊น้ำการค้า ลิงก์จะอยู่ใต้คลิปนะครับ ร้านไซเบอร์โซนรับซ่อมอุปกรณ์เกมมิ่งเกียร์ใครมีหูฟังเมาส์คีย์บอร์ดแตกหักเสียหายซ่อมไม่ได้ประกันหมดนะครับเข้าไปที่ Facebook Fanpage Cyber Zone นะครับร้านนี้รับซ่อมอุปกรณ์เล่นเกมทั่วประเทศนะครับแล้วก็มีอะไหล่เกมมิ่งเกียร์ขายด้วยนะครับฝากเข้าไปเยี่ยมชมแล้วก็ใช้บริการที่ร้านนี้กันด้วยนะครับ อ้าว ไม่ได้เปิดเสียง โคตรอายเลย เรามีตังอยู่ หนึ่ง เอ็ม นะ ทั้งหมด หนึ่ง เอ็ม แล้วก็น่าจะเจาะไทเดนได้ สาม อันนะครับ มาลองดูว่าจะได้สัก หนึ่ง อันหรือเปล่าสำหรับการเจาะไทเดนนะครับ ในในงบ หนึ่ง เอ็ม นะ อ่า อันนี้มันตีบวก <laughs> อ่า ไป ไทเดนอันแรกนะ เอ้ย โอ้โห อันนี้ของคนอื่นนะ ไม่ใช่ของผมนะ อ่า เดี๋ยวเราจะเจาะนะ หลังจากที่คนอื่นเจาะแตกเราจะเจาะต่อนะ อ่า นี่เป็นวิธีที่ผมได้รับการวิจัยมาแล้วว่า อ้าว ของเขาเจาะติดไปแล้วเอา ต้องให้เขาแตกก่อนนะ เราเราค่อยเจาะ เจาะตาม อ่ะ ดูนะ แตก แตกเร็ว เออ เนี่ย หนึ่ง สอง สาม นี่เป็นวิธีที่บรรพบุรุษของผมสอนมานะ นี่จะติดอย่างแน่นอน โอ้โห โอ้โห คนบ้าอะไรมันจะเก่งขนาดนี้นะ เจาะอันเดียวก็ติดแล้วนะ โอ้ ให้ตายเถอะ สวดยอดไปเลยลวดเพี้ย
มันสุดยอดตรงไหนล่ะไอ้เฮียนี่กับสีโซชวนหลานชายคนเล็กกูก็ทำได้ <laughs> สุดยอดเลยพี่
โอเคนะครับมามันมาได้หนึ่งอันละโอเคก็คือผมต้องการแค่บวกห้านะผมจะบวกเลยแล้วกันนะเอาให้ได้บวกห้านะครับแค่บวกห้าพอจริงๆแค่เอาแค่นั้นนะบวกห้า เกินปุยมุ้ยเอาแค่บวกห้าพอ อย่าไปโลภ มา <coughs> อะไรครับอะไรอะฮะ อะไรครับอะไรอะไรอะฮะ เฮ้ยมันยากตรงไหนวะเนี่ยบวกห้าเนี่ยฮะฮะ โอ้โหมันยากตรงไหนครับผม <laughs> มันยากตรงไหนอู้ทู แค่นี้คุณก็จะแทงได้ ในระดับที่เรียกว่าบ้านช่องพังแล้วล่ะบวกห้า ใช้โปรแกรมอะไรช่วยตี <laughs> กูไม่ได้ใช้โปรแกรมนะ ตีธรรมดานี่แหละเราได้ไทเดนบวกห้ามาหนึ่งอันแล้วเราต้อง สานฝันต่อนะเดี๋ยวมาดูว่า อีกสองอันจะได้ไหมต้องบวกเจ็ดครับ อืมชีวิตอะนะ บวกห้าไม่พอหรือไง คนจริงเขาบวกหกกันครับทำไมบวกแค่อันเดียวนี่ไงครับกำลังจะมาเจาะเพิ่มนะ อ่ะมาดูกันดีกว่าอ่ะมีมีมีใครจะมาเจาะ มีใครจะมาเจาะเป็นเพื่อนผมไหมครับนะ <laughs> ช่วยเจาะข้างผมนะ <laughs> ผมไม่อยากเจาะคนเดียวนะมาช่วยเจาะข้างๆผมหน่อย เจาะทีเผลอ ปะปะปะอ่าเหลืออีกหนึ่งอัน อ้าวโอ้โหเขาแตกไปแล้วนะงั้นเราก็ต้องติดแล้วล่ะหนึ่งสองสาม
Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong, I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth, can't bring me down, I'll be getting loud. You can have it douse, not what I'm about, have your fucking clout.
ฮ่า <laughs> ทำไมมันง่ายอย่างยี่ อ่าไปต่อไปต่อนะไทเดนบวกห้า อย่าไปกลัว
อยากจะถามว่าเกินปุยมุ้ย <laughs> คือผม ผมจะจบคืนนี้ด้วยการตีบวกแตกเนี่ยนะ ผมก็คงนอนไม่หลับนะ บอกเลยว่า ถ้ามันจะแตก อะไรแบบนี้นะ ผมคงรับไม่ได้นะ เพราะฉะนั้น นี่เป็นการตัดสินใจที่ยิ่งใหญ่ของฉันอย่างแท้จริง ผมมีไทเดนบวกห้าในตัวอีกหนึ่งอัน แล้วผมก็กำลังครุ่นคิดว่า โอ้ ถ้านาย ใช้ไทเดนบวกห้าไปทุกคนก็จะต้องตอกย้ำว่าโอ้ สตรีมเมอร์กระจอกใช้ของบวกห้า ไอ้กระจอกเอ้ย ทำไมแค่บวกเจ็ดยังไม่มีปัญญา ซื้อมาใส่นะ มันเป็นสิ่งที่ทำให้ผมนอนไม่หลับแล้วผมก็รู้สึก ร้อนระอุขึ้นมาในจิตใจ โอ้โห นี่มันเป็นการใช้ชีวิตในภาวะที่มีแรงกดดันสูงจริงๆ แล้ววันนี้ก็มาถึง วันที่สิ่งที่อยู่ในใจของผมขาดสะบั้น ผม จะเอาหอกบวกห้ามาขึ้นบวกเจ็ด เพื่อที่จะลบคำดูถูกของ คนทุกคนที่มาพูดใส่หูผม โอ้โห นี่มันแย่จริงๆนะ แต่ วันนี้มันก็ต้องเกิดขึ้น อย่า อย่าช้า อ่ะก่อนจะตีบวก ขอมอบสักหนึ่งบทเพลงเพื่อให้ทุกคนในที่เข้ามาดูในตอนนี้ เกิดความผ่อนคลายนะแล้วก็ รวมถึงตัวผมเองด้วยจะได้ผ่อนคลายนะ
เธอก็แม่ก็จะหัวใจตั้งแต่คือรักที่เราได้พบกัน
โอเคนะครับ ฟังแล้วก็จิตใจมันก็เบิกบานขึ้นมา <laughs> คืนนี้น่าจะ ลากันไปด้วยไทเดนบวกเจ็ดอย่างแท้จริงนะ หนึ่งสองสาม <laughs> กูไม่น่า
ชมคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ
I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts. I pop.